สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามาแบบเร็วๆด่วนๆ เพราะว่าอยู่ๆเราอยากถ่ายรูปแล้วเราก็อยากแต่งหน้าลุคนี้ วันนี้อยากใส่สีเหลืองทั้งตัวผมก็เนี่ยเห็นไหมโบก็เหลืองชุดก็เหลืองนะคะ ก็เลยวันนี้อยากแต่งเมคอัพแบบโทนเหลืองๆกันนิดนึงนะคะ ผิวแบบบ่มแดดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นผิวธรรมชาติแต่ว่าเป็นผิวที่ปลอมมากๆโอเค เอาเป็นว่าคิดไม่ออกเหมือนกันว่าลุคนี้จะเป็นลุคอะไรดี ไปลองแต่งตามกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ
ครั้งนี้นะคะ เอจะใช้ Eye Shadow Palette ที่เป็นลักษณะโทนสีเหลืองนะคะ สีแรกเราจะเป็นสีเบจนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตา ทั้งขอบตาบนขอบตาล่างลงให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยใช้โทนสีเหลืองใน palette นะคะ ลงให้ทั่วชั้นตาบนแล้วก็ชั้นตาล่าง ตามด้วยสีส้มนะคะ เราจะคัดเบ้าเบาๆค่ะ บริเวณหางตาค่ะ แล้วก็ลงบริเวณขอบตาล่างด้วยนะคะ กลัวเหลืองไม่พอนะคะ จะใช้ blush on ค่ะ ที่เป็นสีเหลืองนะคะ ลงบริเวณกลางตานะคะ ลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อให้ตามันดูเหลืองขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ย เอก็จะลงบริเวณขอบตาล่างนะคะ บริเวณหัวตาถึงกลางตาค่ะ เขียนอายไลเนอร์กันนะคะ เอจะใช้อายไลเนอร์โทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ เขียนให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็ตวัดหางขึ้นเล็กน้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเน้นดัดขนตาให้เด้งๆงอนๆเลยนะคะ ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ เน้นให้ขนตาชี้ฟูเรียงเส้นนะคะ ขนตาล่างจะใช้เทคนิคนิดหน่อยนะคะ เอจะใช้แหนบค่ะ ในการจับโคนขนตาล่างนะคะ ให้เป็นช่อค่ะ รีบจับตอนที่เราเพิ่งปัดมาสคาร่าเลยนะคะ จับให้เป็นช่อแบบนี้เลยค่ะ ปัดแก้มกันค่ะ เอจะใช้ blush on โทนสีส้มนะคะ ลงก่อนค่ะ ลงเป็น base นะคะ ก็คือเวลาลงเนี่ยก็จะลงแบบว่าเป็นแนวนอนเลยค่ะ ฉากกับหน้าเลยนะคะ ตรงบริเวณหน้าแก้มค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ รวมถึงจมูกด้วย จากนั้นเนี่ยเอใช้ blush on สีเหลืองนะคะ ปัดทับลงไปค่ะ บริเวณที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยจะเน้นการปัดแบบย้ำๆนะ อย่าลืมบริเวณจมูกด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ blend ค่ะ ด้วย bronzer ค่ะ แล้วเอา bronzer มาค่อยๆ blend สองสีนะคะ ให้ดูสีเหมือนกับบ่มแดดเหมือนผิวมนุษย์เราจริงๆนะคะ ลงไฮไลท์กันนิดนึงนะคะ จะใช้ไฮไลท์โทนสีชมพูนะคะ ลงบริเวณหน้าเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยไม่ดูเหลืองเป็นดีซ่านเกินไปนะคะ จากนั้นทำกระปลอมกันค่ะ ไอเทมนี้นะคะ ลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วกดๆนะคะ จะเหมือนกระจริงมากๆเลยค่ะทุกคน ลงให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งหน้าแก้ม จมูก สันจมูก หน้าผากเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกดค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้อายไลเนอร์โทนสีน้ำตาลนะคะ แต้มให้บางจุดนะคะ เข้มขึ้นจะได้ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกระจริงๆเลยค่ะ เพิ่มความบ่มแดดกันนิดนึงนะคะ ลง blush on โทนสีม่วงน้ำตาลแดงนะคะ แต้มๆนะคะ แบบว่าไม่ได้ตั้งใจมาก จะดูเหมือนหน้าเหมือนโดนแดดมาเยอะนั่นเองค่ะ ลงให้ทั่วทั้งสองข้างนะคะ รวมถึงตรงบริเวณจมูกด้วยค่ะ ทาปากกันค่ะ ลงด้วยลิปติ้นสีนูดนะคะ ลงให้ทั่วปากเลยค่ะ แล้วก็เม้มนะคะ ตามด้วยลิปแมตต์สีนูดนะคะ ลงให้ทั่วเช่นกันค่ะ ให้เกินขอบปากออกมาเลย จากนั้นเนี่ยก็เม้ม ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆเบนให้ขอบปากดูเบลอค่ะ ตบท้ายลุคนี้ใช้ลิปโทนสีแดงแดงติดส้มนิดหน่อยนะคะ ลงบริเวณด้านในนะคะ แล้วก็ blend ออกมาให้เป็นสี ombre นะคะ ใช้นิ้วค่ะ ค่อยๆกดไล่สีออกมากับสีนูดที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ สุดท้ายใช้อายไลเนอร์วาดขนตาปลอมข้างล่างนะคะ วาดให้เส้นเรียงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูเหมือนขนตาล่างเราเนี่ยชี้ฟูนะคะ ก็จะได้ตาที่ดูเหมือนตุ๊กตามากขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะชอบกันนะ จริงๆลุคนี้เป็นลุคที่เราว่าแต่งแล้วสนุกนะ ใครที่เบื่อการแต่งหน้าแบบเดิมๆ อยากเพิ่มลูกเล่นให้กับเมคอัพของเราให้รู้สึกว่าชีวิตเราแบบ <sighs> สดใสขึ้นมาบ้าง ดูสนุกขึ้นมาบ้างนะคะ ก็ลองเอาอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยมาทำเป็นกระนะคะ ลองใช้อายแชโดว์หรือว่า blush on สีแปลกๆที่ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ย ก็ลองมาแต่งหน้ากันดูนะคะ รับรองว่ามันจะทำให้วันนั้นของคุณเนี่ยรู้สึกแบบ fresh สดชื่น มีชีวิตชีวาสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเตือนไปด้วยล่ะ หรือว่าถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆแต่งหน้าลุคอื่นเนี่ย เดี๋ยวเอจะใส่ไว้ให้นะคะ ลุคที่เอคิดว่าเฮ้ยปังๆ เพื่อนๆก็ลองไปแต่งตามกันดูได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย